สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศที่ท่าเรือน้ำลึกนะครับ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ที่ศรีราชาชลบุรีนะฮะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเรือชายฝั่งนะครับ เรือ เล็กนะครับ เข้ามารับตู้ หนักนะฮะตู้โหลดที่ ท่าเรือนะฮะเพื่อที่จะไปส่ง ตามท่าเรือเล็กๆต่างๆนะครับ ที่บางปะกงคลองเตยบ้างนะฮะ และส่วนบางลำก็อาจจะไม่วิ่งไปทางภาคใต้ บ้างก็มีนะครับผม นี่ เรือลำเล็กๆก็จะมีเข้ามารับ มีทั้งเอามา discharge แล้วก็มารับโหลด สลับกันไปนะครับ แล้วแต่ว่า คิวเรือ นะครับ คิวเรือแต่ละคิวว่าจะเข้าช่วงไหนนะฮะ แดดร้อนๆเลยครับวันนี้ แดดเปรี้ยงๆ